สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีตัวเลขเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนาะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จ๋ามีชุดเลขเด็ดตัวไหนนะคะมาฝากเพื่อนๆกันบ้างเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะก็อย่าลืมนะคะมาชมคลิปของจ๋าแล้วก็จะมีนะคะตัวเลขนะคะ เด็ดๆเลยนะคะเอามาฝากและก็อย่าลืมนะคะไปลุ้นโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่12แล้วเนาะเหลือเวลาอีกเพียงแค่4วันนะคะเราก็จะได้มาลุ้นกันแล้วนะคะว่า ผลฉลากกินแบ่งวันนี้จะออกอะไรนะคะ มาดูนะคะชุดแรกกันเลยนะคะ ที่นำมาฝากเพื่อนๆเนาะ ไม่ต้องพิมพ์นะคะ ไม่ต้องกดนะคะ ไม่พูดมากเจ็บคอ ขอแค่นะคะ ขอแค่คำขอบคุณนะคะ ชุดนี้นะคะมาดูกันนะคะว่า ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องกดไม่พูดมากนะคะเจ็บคอขอแค่คำขอบคุณนะคะให้มานะคะบน ให้ชุดบนมานะคะ785นะคะ785ชุดล่างนะคะ33นะคะ ล่าง33เนาะหรือนะคะ หรือจะ85นะคะหรือ33บนล่าง ก็ได้นะคะอันนี้นะคะก็อย่าลืมกันนะคะ จบข่าวเรียบร้อยเลยนะคะ ชุดนี้นะคะไม่ต้องพูดเยอะนะคะเจ็บคอนั่นเองนะคะ ให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆก็เหลือเพียงแค่เอาไปลุ้นโชคกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะชุดต่อมากันเนาะ สำหรับชุดต่อมานี้นะคะ จะเป็นนะคะ ชุดของสุดแท้แต่วาสนานะคะ โดยนะคะ เปเล่นะคะ โดยเปเล่เนาะอันนี้นะคะจะเป็นงวดประจำวันที่16เดือน3นะคะปี63เลขเด่นนะคะ ชุดเลขเด่นนะคะก็คือ0 2 4 5 7นะคะ0 2 4 5 7อันนี้จะเป็น ชุดเลขเด่นนะคะ ต่อมานะคะ เลขชุดนะคะก็จะมีนะคะ2 2 2 4 2 5 7 2 7 4และ75นะคะ ชุด3ตัวนะคะ3ตัวก็จะมี2 2 7 2 4 2 2 5 4 7 2 2 7 4และ275นะคะ ต่อมานะคะ5 2 2 0 2 4 0 2 5 0 7 2 0 7 4และ075นะคะซึ่งนะคะ ชุดเด่นนะคะเด่นเลยนะคะก็จะมีนะคะ2 2เน้นเน้น2 4นะคะ72นะคะและ74อันนี้ชุด2ตัวเนาะ ชุด3ตัวนะคะก็มี2 2นะคะ7 2 4 2 2 5 4 7 2และ274อันนี้จะเป็นชุดเน้นนะคะเพื่อนๆก็ ลุ้นโชคกันได้เลยนะคะ สำหรับนะคะหลายๆท่านเนาะที่ มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะอย่าลืมนะคะว่ามาชมคลิปของจ๋าแล้วก็อย่าลืมนำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อมานะคะ สำหรับเลขชุดนี้นะคะจะเป็น เลขชุดของลุง ตอบมาดูกันนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นงวดวันที่16นะคะเดือน3ปี63นะคะซึ่งนะคะของต่อกฤษณะนะคะชุดเดียวมันเสี่ยงเนาะแต่เราก็ต้องเสี่ยงนะคะ เด่นนะคะตัวเด่นเลยนะคะ6 7 3นะคะ อันนี้ชุดเด่นเนาะ เด่น6 7 3เนาะ ล่างนะคะ ชุดล่างนะคะชุดเดียวนะคะ38นะคะชุดล่างเนาะ38ชุดเดียวนะคะเด่น6 7 3นะคะ โดยนะคะ ต่อนะคะกฤษณะนะคะ ชุดเดียวนะคะมันเสี่ยงเนาะ ก็ต้องลองดูนะคะ เดี๋ยวเรานะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเนาะเราก็มาดูนะคะชุดต่อมากันต่อเลยนะคะ สำหรับนะคะชุดนี้นะคะ ใครนะคะที่เป็น แฟนคลับนะคะของหนุ่มสวนยางอยู่นะคะก็วันนี้นะคะนำมาลงให้แล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าหนุ่มสวนยางให้ชุดไหนนะคะ งวดวันที่16นะคะ0363เนาะ ล่างตรงๆนะคะ โดยหนุ่มสวนยางนะคะให้มานะคะ27 23 57 63 67 93 87 28 56และ48นะคะ ให้ฟรีๆนะคะ โดยนะคะ หนุ่มสวนยางเนาะอันนี้จะเป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆก็นำไปลุ้นโชคกันได้นะคะซึ่งนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ มาดูนะคะอีกหนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดสุดท้ายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เลขชุดนี้นะคะจะเป็น เลขรัฐบาลนะคะ 16 นะคะ มีนาคม 63 นะคะ มาดูกันนะคะ ตัวเด่นนะคะก็จะมีนะคะ 3 4 5 นะคะ ชุดเด่นนะคะ 9 นะคะ อันนี้ตัวเด่นๆเลยเนาะ 9 นะคะ วิ่งนะคะ วิ่ง 9 บนล่างนะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ 2 ตัวก็จะมีนะคะ 93 94 95 34 35 และ 45 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ มาดูนะคะว่า ชุดเม็ดเดียวนะคะ 95 59 นะคะ เม็ดเดียวสำหรับงวดนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเนาะโชคดีนะคะร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ